ดูปลานะครับทุกคน นี่ได้แล้วแต้มที่ 2 อุ้ย เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวร่วง
โอ้ ทุกคน มาแล้วนะครับ ก็มาดูเบ็ดตอนเช้านะครับ ก็เบ็ดอันนี้นะครับ ลงไปจับไม่ถึง โอ้ ดูดิ ลงไปแล้วนะครับ โอ้ มาแล้วนะครับ เราเหวี่ยงขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้ อยู่นี่นะครับทุกคน นี่ไง ก็อันนี้นะครับ โอ้ เกือบหลุดนี่หว่า เหลือนิดเดียวนะครับ โอ้ ไซส์ใหญ่นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ แต้มแรก เราขอเก็บไว้ก่อนนะครับ ได้แล้วนะครับหนึ่งแต้ม ปลาช่อนนะครับ ได้ปลาช่อนไปแล้ว เดี๋ยวไปดูคันอื่นต่อ รอบที่แล้วมาดู มันมีคนมาดูของเรานะครับ ก็เลยทำให้เราไม่ได้ปลา หัวทิ่มไปเลยนะครับ เบ็ดเราอีกที่หนึ่งนะครับ อยู่นู่นนะ หัวทิ่มลงไปในน้ำนะครับ ก็ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็มาตกปลาบ่อที่เดิมนะครับ ก็ต้องเดินลุยขี้โคลนไปนะครับ ขาเปียกหมดเลยนะครับ ถ้าได้ปลาก็ดีหน่อยนะครับ ใกล้ถึงแล้ว เมื่อกี้เบ็ดหัวทิ่มนะ แต่ไม่รู้ได้ปลาหรือเปล่า ที่ดักปลาอยู่ตรงนี้ คันนี้ละ คันนี้ไม่น่าจะโดน แล้วก็ปักไว้หลายที่อยู่นะครับ ดูคันนี้ตึงเปี้ย โอ้ ไม่โดนนะคันนี้ ดูคันนู้นต่อ เบ็ดหัวทิ่ม ไม่รู้จะปลาจะอยู่หรือเปล่า หรือปลาหายไปแล้ว มาถึงแล้วนะครับ อ้าว ตัวนี้เราก็ปะไว้คันหนึ่งหายไปไหนละ ตัวนี้เบ็ดเราก็มีที่นึงนี่หว่า เชือกขาดไปเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวกันสิ เดี๋ยวกัน เบ็ดของเราก็อยู่ตรงนี้ที่นึงนะครับ น่าจะอยู่ไม่ไกล น่าลึกทีเดียวเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะมีเจ้าตัวอยู่หรือเปล่า ของเราอยู่นู่นนะครับ อีกที่หนึ่ง ของเราก็อันนี้ครับ น่าจะหลุดไปแล้วนะครับ หลุดไปแล้วจีด้วย ตายละ ปลาไม่ดงนะครับ ไม่เจอแล้ว ดูใกล้ๆดู อันนี้ไม่ดงนะครับ ก็ไม่เป็นไร จะได้ปลาช่อนตัวหนึ่งอยู่ อันนี้เราก็ดูขึ้นมาเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ปลานะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ตกปลาสองที่นะครับ บ่อนี้ที่หนึ่ง ก็จะมีบ่อนู้นอีกที่หนึ่งนะครับ บ่อนู้นก็หลายคำอยู่นะ แต่ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า เดี๋ยวขึ้นไปเลยนะครับ ก็ลงมาอีกที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า ก็ปรับไว้บริเวณนี้เนี่ย ไม่มีซุ่งไม่มีเสีย มาดูกันเลย ไม่รู้ว่ามีคนอื่นมาดูของเราหรือเปล่า
เนี่ยต่อ
Banyak, banyak, banyak. ดูปลานะครับทุกคน ดูปลาดุกนะครับ นี่ได้แล้วแต้มที่สอง อุ้ย เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวเลย พอเลย พอเลย ละ ได้ที่สองนะครับ เอาไงดี เราก็ได้แล้วนะครับ ได้ที่สอง โอ้ เลือกคนอย่างบ้าคุณละ ดิ เดี๋ยวพอหรือเปล่า อันนี้ไม่โดนนะครับ ตัวนี้ก็เหรอ ดุงก็ไปอ่ะ มีที่นึง เดินเข้าตอนนี้เดี๋ยวเรามา ตัวนี้ก็ไม่ดงนะครับ โอ้ คืองานว่ะ
ตะบนเนี่ยนี่ก็มาปุยอ่ะ
มาเรื่อยๆ แล้ว มีหลายที่อยู่นะครับ โอ้ เขาเบอร์ อันนี้ที่หนึ่งไม่ดง แต่สุดๆ ก็ออกได้
กุยได้คัน
อ๋อ ที่ปล่อยงานให้นะ ต้นมันบาง มีที่หนึ่งนะ ไม่คุย โอ้ ตอนนี้เยอะ ไม่ดง บ้านเราบุญเราบ้านเราไม่
บ้านบุญเลย บ้านบุญเลยเนาะ
นักพูดนี้ ไม่ดง ไปทำอะไร ได้แล้วนะครับทุกคน ปลาช่อนนะครับ แต่ที่สาม ปลาปะ
เออ တၢ်ဘိနၤဘၣ်ညါဆံးဆံးလီၤ.
အမ့ၢ်ညါဆံးဘၣ်ဒီးဘၣ် ခွဲးဆါ นี่ခွဲးဆါတဘ့ၣ်ညါ
อ๋อ
แต่ที่สั่งนะครับ
တၢ်ကမၤပာ်ဒီဒူၣ်လီၤ. ညါခါမး ညါလူမးနီၤ.
เจอแล้ว เจอแล้ว
နကဲဒီးပှဲၤဘိလဲၣ်.
แล้วก็ได้ปลาสาวแตงนะครับ ปลาดุกปลาช่อน ก็ตัวค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ ไซส์ก็ประมาณนี้นะครับ 3 ตัวโลนะครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ อันนี้เราได้แต้งแรก น่าจะตัวผู้ยาวหน่อยนะครับ ก็ปรับเบ็ดไว้ตรงบ่องบริเวณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็จะกลับบ้านแล้วนะ คลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อ๋อ มาเตียว